ครับคุณผู้ชมครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับกับช่วงเพชรเพชรนั่นเองนะครับใครที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพาเจ้าตัวเล็กนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยไปข้างนอกไปโรงพยาบาลหรือว่าไปอาจจะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแต่ประสบปัญหาคืออาจจะไม่มีรถนะครับหรือว่าอาจจะไม่มียานพาหนะนะครับวันนี้นะครับทางเรานะครับทางรายการของเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปดูว่าเรามีบริการแบบนี้ด้วยไม่เชื่อใช่ไหมล่ะครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดูครับ อ่าครับผมเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกไปนะครับว่าบริการจะพาไปดูนั้นเป็นบริการอะไรนะครับก็คือเป็นบริการเกี่ยวกับแท็กซี่รับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับวันนี้นะครับแล้วก็เจ้าของบริการใจดีนะครับก็พาเรานะครับมาดูบรรยากาศ ในรถด้วยนะครับก็ขอต้อนรับนะครับพี่สุธิสาปฏิยาเสวีนะครับพี่เพอร์รี่นั่นเอง
พี่เพอร์รี่ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับพี่เพอร์รี่ นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือพี่ทิติพรนะครับน้อยพานิชคือพี่แอนคนขับของเรานะครับซึ่งสองท่านนี้ก็ทำบริการนี้
<laughs> ค่ะ
นะครับมานานหรือยังครับพี่เพอร์รี่
เอ่อเมื่อประมาณตุลาปีที่แล้วปลายปลายปีที่แล้วใช่
ตุลาปีที่แล้ว นะครับแล้วเอ่อ inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเอ่อเป็นในรูปแบบของการบริการแบบนี้รับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากโปเต้นี่แหละ
โปเต้คุณผู้ชมก็คือต้องให้ดูก่อนว่าอันนี้คือโปเต้นะครับเป็นเป็นเป็นน้องหมาของพี่เพอร์รี่
<laughs>
นะครับ
อ่าใช่เป็นน้องหมาของพี่แอน
เอาเป็นของพี่แอน
ใช่ จริงจริงๆแล้วเนี่ยคือโปเต้เนี่ยเขาก็จะสนเขาก็จะติดเขาจะติดพี่เขาก็จะสนิทกับพี่มากกว่าพี่แอนความที่เขาติดเรา
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างที่ได้ยินเสียงเนี่ยโปเต้เขาจะมีหลอดลมตีบเขาจะเป็นอาการหลอดลมตีบตั้งแต่เขาเกิดตั้งแต่
อือฮึ อ๋อ ครับ
ทีนี้เนี่ย ก็พอช่วงอากาศร้อนๆหรือบางทีเวลาตื่นเต้นอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นเยอะเป็นมากเนี่ยก็จะเสียงเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนแบบเราก็หารถเวลาเขาเป็นเราก็ต้องพาเขาไปโรงพยาบาลไปเข้าตู้อบ
ครับ อืม
หารถไปลำบาก ก็เลยคุยกับพี่แอนว่าเฮ้ย
อืม
แบบโปเต้เป็นเยอะอ่ะแล้วเราก็ร้อนใจอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยอยากจะพาไปเร็วๆแต่ว่าเราก็ต้องรอเรียกรถนานมากกว่าจะรับอะไรเงี้ย
อืมเพราะว่าบางทีเราโทรเรียกแท็กซี่กว่าจะมาใช่ไหมครับพี่
ใช่หรือว่าบางทีเราออกไปเรียกก็มีหลายคันที่เขาก็ไม่ได้รับเขาก็ปฏิเสธเพราะว่า
ไม่รับ อ่าใช่เพราะว่า
เสียงเขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบเอ้ยเป็นอะไรหมาเป็นอะไรไม่รู้อะไรเงี้ย
เออ ต้องบอกก่อนว่าอ่าณปัจจุบันนี้เนี่ยในเรื่องของรถบริการเนี่ย
ค่ะ
น้อยที่จะ
รับ
รับ
ที่จะรับใช่
สัตว์เพราะถ้าเกิดไหนเราอุ้มสัตว์เลี้ยงเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะปฏิเสธก่อนเลย
ใช่
ไม่รู้แหละว่าจะไปไหนอ่าใช่ครับเรา
ก็อาจจะมีเรื่องกลิ่น เรื่องเชื้อโรคหรือว่าเรื่องอะไรที่บางบางคนเขาอาจจะ
อืม อืม
คิดไม่ถึงว่าเอ้ยเชื้อโรคจากสัตว์จะติดสู่คนหรือคนติดสู่สัตว์อะไรอย่างเงี้ยคือบางอย่างเราไม่ได้มีความรู้
ครับ อืม แต่ แล้วพี่เพอร์รี่ไม่ไม่ไม่กลัวเหรอครับ
ไม่กลัวเพราะว่า <laughs> ไม่กลัวนะจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย เราเราอยากทำตรงนี้แล้วเราก็ตั้งใจที่จะมาทำตรงนี้เราเราว่า มัน คือเรารู้ถึงความความลำบาก
ครับ
ว่าเอ้ยในการที่เรารีบเนี่ยเคสฉุกเฉินแล้วเราเราต้องมานั่งหารถหรือรถกว่าจะรับเราต้องปฏิเสธอีกกี่คันก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วในขณะที่น้องเขาก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำทำตรงนี้ดีกว่า
อื มก็คือเป็นการให้บริการไปเลยนะครับก็เพื่อ
ใช่ใช่
น้องโปเต้เองด้วย ด้วย
จริงๆ <laughs> จริงๆแล้วโปเต้คือ inspiration แหละใช่
หลักๆ <laughs> inspiration เลยใช่ไหมโอ้ย
เสร็จแล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็เราก็คิดว่าเอ้ยหลายคงมีหลายคนที่ประสบปัญหาเหมือนเราอ่ะ
อืม
หลายๆคนแล้วยิ่งแบบโปเต้โอเคอย่างโปเต้เป็นหมาพันธุ์เล็ก
ครับ
แต่ถ้าหมาพันธุ์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
มันก็คือเขาก็ต้องประสบปัญหามากกว่าเรา
อย่างนี้ นี้ต้องถามพี่แอนนิดนึงว่าโปเต้นี่กี่กี่กี่ขวบอะครับพี่แอน
โปเต้ปีนี้อายุสิบขวบแล้วค่ะ
อุ้ยก็เป็นคุณยายคุณย่าใช่ไหม้สิบขวบ
เป็นคุณยายแล วแก่แล
อายุเยอะ
แล้ว
้
แล้ว
อายุเยอะแล้วนะครับอันนี้เขาเป็นตั้งแต่เกิดเลยปะครับ
วใช่
อันนี้
หลอดลม
เป็นตั้งแต่
เขาเป็นตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
หรือว่า ตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมค่รับ
ใช เขาจะเป็นหลอดลมตีบแล้วเวลาเราเขาเกิดฉุกเฉินนี้เราก็รู้สึกกังวลใจอยากจะไปถึงมือหมอให้เร็วที่สุด
อืม อืม
ใช่
นะครับก็สำหรับใครที่รักสัตว์เลี้ยงนะครับก็ต้องมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่แล้ว
ใช่
นะครับแล้วนอกจากจะอ่ามีน้องโปเต้แล้วนะครับรับสัตว์เลี้ยงอื่นๆมี
ใช่ ค่ะ รับสัตว์เลี้ยงอื่นๆ
ไหมมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะจะเจออะไรบ้างครับพี่พอลลี่พี่แอน
ให้พี่อันตอบบ้างดีกว่า
อ่าพี่แอนจะเจออะไรบ้างครับ
เอ่อจะมีเอ่อหลักๆก็จะเป็นสุนัขแล้วก็มีแมว
อ่าอ่าฮะ ครับ
อ่ะฮะแล้วก็จะมีเต่าด้วย
มีมีมีเต่าด้วย
มีเต่า
ใช่
มีเต่า
มีนกฮูกมีกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสัตว์เล็กที่สามารถโดยสารในรถยนต์ปกติได้ทั้งหมดเราก็ยินดีต้อนรับค่ะ
อ๋อ ครับ อืม อ๋อโอเคเท่าที่ผมนั่งดูเนี่ยในในห้องห้องโชว์รูมห้องห้องนั่งเนี่ย
อืม ห้องโดยสาร
ห้องโดยสารห้องโชว์รูมเลยคุณผู้ชม
<laughs> ห้องโดยสาร
โดยใหญ่มากห้องโดยสารเนี่ยก็คือค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ไม่อึดอัดนะครับทีนี้เราต้องกับเอ่อกำหนดไหมว่ารับสัตว์เล็กอย่างเดียวนะหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ต้องต้อง
ไม่นะ
จำกัดไหมไม่จำกัด
เราไม่ได้จำกัดก็คือส่วนใหญ่เลยเนี่ยคนที่มาใช้บริการอย่างที่บอกก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงทั่วไปตามบ้านก็ไม่หนีไม่พ้นหมาแมวหรือว่ากระต่ายที่ณตอนนี้คนก็
ครับ อืม อืม ครับ เริ่มฮิต
เริ่ม เริ่มเลี้ยงใช่ทีนี้เนี่ย
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละบ้านเนี่ยเลี้ยงกี่กี่ตัว
ครับ
ในการขึ้นรถเราก็จะต้องถามก่อนว่าทุกครั้งหมายถึงว่าทุกเคสว่าเอ้ยเขาจะไปเดินทางแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีน้องหมาหรือน้องแมวไปทั้งหมดกี่ตัวเพื่อที่เราจะได้เตรียมพื้นที่อย่างเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเออมันจะมี
กี่ตัว อืม
box อยู่
ครับ
อย่างบางบ้านเนี่ยเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเขาก็จะชอบให้น้องหมาเขาอยู่ใน box
อือหือ
อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางบ้านเขาก็บอกว่าเอ้ยหมาเขาไม่คุ้นชินกับกับ box อย่างเงี้ยเราก็โอเคงั้น box เราไม่ใช้ แล้วแต่เคส
อืมแล้วแต่เคสด้วย
แล้วแต่เคส
นะครับแล้วก็ สัตว์ที่ตัวใหญ่สุด
สัตว์ที่ตัวใหญ่
<laughs> พี่แอน
ก็จะม
ที่โดนมา
ี อลาสก้ามาลามิวหกสิบกว่ากิโล
อืม
มีฟีล่า
หรือก็ฟีล่าประมาณเกือบเจ็ดสิบกิโล
โอ้ เราก็รับ
ใช่เราก็รับอย่างคันนี้เคย
ใช่
ใส่ลาบราดอร์สี่ห้าตัวได้สบายๆ
โอ้โห
ใช่ก็มีสามตัวนั่งข้างหลังแล้วก็อีกหนึ่งตัวตรง
ครับ
ใช่
นี้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีผู้โดยสารอีกสองท่านก็ยังขึ้นได้สบายมาก
อืม สบายเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้อ่าปัญหาคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยเวลาเขาขึ้นรถมาเขาจะได้กลิ่นอยู่แล้วของสัตว์ต่างชนิดกันเช่นอย่างแมวได้กลิ่นหมาหมาได้กลิ่นแมวอย่างเงี้ยมันก็เริ่มจะแบบมีปฏิกิริยาอันนี้มีก่อนที่เราจะไปรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราต้องเช็คก่อนไหมครับว่าเรารับสัตว์ประเภทไหนแล้วต้องทำความสะอาดเลยก่อนไหมครับพี่
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเราก็จะต้องสอบถามเขาก่อนทุกครั้งว่าเออน้องเป็นอะไร
ครับ
หมายถึงว่าคือที่เราถามเนี่ยเพราะว่าเราจะได้อย่างที่บอกว่าเราจะได้เป็นข้อมูลเพื่อเตรียมสถานพื้นที่หรืออะไรต่างๆนะคะแต่ในเรื่องของทำความสะอาดเนี่ยเราทำความสะอาดทุกเคสทุกครั้งทุกครั้งเลย
ครับ อือฮึ ทุกเคสทุกครั้งอยู่แล้วหลังจากที่จบเคสมา
ใช่
อ๋อ
เหมือนอย่างที่เมื่อกี้นี้เป้ถามว่าเอ้ยแล้วพี่ไม่กลัวเหรอเชื้อโรค
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่บอกเลยว่าเอ้ยพี่ไม่ได้กลัวเพราะว่าทุกครั้งที่เราน้องหมาหรือน้องแมวอะไรลงเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดทุกครั้ง
ครับ อ
คือเราจะมีน้ำยาทำความสะอาดเรื่องของการฆ่าเชื้อกำจัดเห็บหมัดอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม อืม
ทุกครั้ง
เพราะว่าอ่าอย่างที่เคยประสบมาอย่างเงี้ยบางคนเขาก็แบบ อาพอมีเอาน้องเนี่ยมาไว้ในรถหรือว่าอ่าพาไปนู่นนี่นั่นก็จะมีเกี่ยวกับพวกเชื้อโรคเขาก็อาจจะแอบ่จะกลัวนิดนึงแต่อันนี้คือเราทำความสะอาดทุกครั้งทุกเคสอยู่แล้ว
ใช จริงๆแล้วมัน ทุกครั้งทุกครั้ง
นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นที่อ่าเคสนี้อาจจะไปรับน้องหมามา
ใช่
แต่คือสัตว์เลี้ยงของเราอาจจะเป็นน้องแมวนะครับเปิดประตูมารับรองว่ากลิ่นใหม่แน่นอนนะครับแล้วเกิด
ใช่
ห้ามไม่ได้อยู่แล้วสัตว์เลี้ยง <laughs> นะครับต้องมีถ่ายมีฉี่มีเรียบร้อยอย่างนี้ทำยังไงกันเลยครับพี่พี่
ก็
แต่สังเกตผมว่าจะมีจะมีพับอันนี้รองไว้ให้
ใช่ใช่ค่ะใช่
นะใช่ไหมครับ อ๋อ
ถ้าตัวเบาะผู้โดยสารเราก็จะมีผ้ารองกันเปื้อนให้
ครับ
ในตัวรถเราก็จะมีบริการเรื่องของกระดาษทิชชู่
อืม
น้ำยาทำความสะอาดแอลกอฮอล์ล้างมือหรือว่าเป็นแผ่นรองซับสำหรับน้องอาจจะป่วยหรือว่าอาจจะตื่นเต้นก็อาจจะมีปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีแผ่นรองซับถ้าลูกค้าใช้เลอะจบหนึ่งเจ้าเราก็จะเก็บทิ้งให้
ครับ อืม อืม
ใช่แล้วก็มีน้ำยากำจัดกลิ่นให้
อืมก็คือ บางทีห้ามไม่ได้นะครับเรื่องของพวกนี้
มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วแล้วหนีไม่พ้นใช
เนาะ หนีไม่พ้นด้วยเพราะบางที
่เพราะว่าอย่างน้องหมาบางบางตัวเขาขึ้นรถมาเขาเมารถ
อ๋อเออใช่ฮะ
อ่าขึ้นปุ๊บอาเจียนเลยก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มี นะครับแล้วทีนี้ มาถามเรื่องราคากันบ้างดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมอยากรู้ว่าเอ๊ะเผื่อจะใช้บริการเนี่ย จะได้ดูเงินในกระเป๋า <laughs> นะครับว่าการบริการคิดยังไงราคา
ก็ ค่าบริการของเราจะเป็นการตามตกลงแล้วแต่พื้นที่ลูกค้าใช้งานแต่บริการของเราคือไม่จำกัดพื้นที่
ครับ อืม ครับ
ทั่วกรุงเทพทั่วประเทศไทยเรายินดีต้อนรับไปได้หมดโดยที่ราคาเราเริ่มต้นที่สามร้อยบาทขึ้นไป
ว้าว อืม
เป็นอัตราเหมากันเพราะว่าบริการสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันควบคุมยากเรื่องของเวลา
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็การเดินทาง
อืม
บางที่ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยู่ไกลรถจะไปบริการเราหรือเปล่าเรายินดีค่ะไปได้ทุกที่
แล้วเราต้องมีการเตรียมตัวกี่นาทีกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืมจริงๆแล้วอะถ้าทราบล่วงหน้าอยากให้จองเลย
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามีหลายเคสมากที่ที่เจอก็คือกรณีแบบฉุกเฉินเราบอกตรงๆว่าเราเราทำเราเราคิดบริการตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราตั้งใจอยากจะรับทุกเคส
อืม
แล้วเราก็อยากจะช่วยเหลือทุกเคสด้วยแต่ว่าบางเคสเนี่ยมันเป็นมันเป็นไปไม่ได้จริงๆด้วยการจราจรหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในกรณีที่ทราบคิวอยู่แล้วว่าเอ้ยน้องหมาจะต้องมีไปหาหมอต้องไปโรงแรมหรือจะต้องไปว่ายน้ำด้วยตามคิวที่มีนัดอยู่แล้วอะค่ะก็อยากให้จองเลยล่วงหน้าสัก
ครับ อืม ครับ
หนึ่งถึงสอง วัน
อืม นะครับ
แต่ถ้าอย่างในกรณีฉุกเฉิน
ครับ
โทรมาได้แต่ว่าคุณอาจจะต้องรอ
ต้องรอนิดนึง
ใช่เพราะว่าการจราจรในกรุงเทพเราไม่สามารถ
ใช่ใช่
ที่จะระบุได้ว่า
ถูกครับ
อย่างบางทีรถอาจจะอยู่
อ่ากี่นาทีใช่ไหมครับพี่
อีกมุมหนึ่งของกรุงเทพแต่ว่าบ้านของท่านอยู่อีกมุมหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็จะต้องตีรถกลับมารับก็ต้องรอเรื่องการจราจรนิดนึง
อืม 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 ครับ ยังไงก็อาจจะต้องให้ทางพี่พอลลี่แล้วก็พี่แอนเนี่ยฝากกับคุณผู้ชมนิดนึงเกิดใครอยากจะใช้บริการสามารถติดต่อได้ที่ไหนนะครับ
ค่ะ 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 <laughs> ค่ะ
ถ้าสนใจอยากจะใช้บริการติดต่อได้มี สองสาม ช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งคือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ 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 ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า ศูนย์ ห้า หก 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 หรือ Facebook Instagram ไลน์ ชื่อ Petxi Limo นะคะ P E T X I L I M O ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยกันว่านี่อีกหนึ่งบริการสำหรับสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับ ไม่จำเป็นว่าน้องหมาน้องแมวนะครับ สัตว์เลี้ยงทุกชนิดทาง Petxi Limo ยินดีรับ
เรายินดีรับใช่ค่ะแต่ถ้าในกรณีที่แบบเออสัตว์เลี้ยงแบบอย่างเช่นงูโอเค
รับบริการ อ่า
ถามว่าเอ้ยเรารับไหมเรารับนะแต่ว่าขอขอผู้เชี่ยวชาญไปกับเราด้วย
อ๋อนิดนึงนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็
<laughs> คือเพราะว่าโอเคคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่ได้อันตรายเราเรารู้ว่าเขาไม่ได้ดุไม่ได้อันตรายแต่ว่าเออเราเราอ่ะไม่มีความรู้มากพอหรือเราไม่คุ้นชินกับเขาอย่างเงี้ยค่ะหรืออย่างอย่างน้องหมาบางพันธุ์
อืม ครับ
เราก็อยากจะขอให้แบบเอ้ยทางเจ้าของช่วยส่งขึ้นรถให้เราหรือว่าถ้ามีไปกับเราด้วยก็ก็จะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม นะครับ ก็ถ้าท่านไหนนะครับ รู้รายละเอียดแล้วนะครับ แล้วก็จดเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทางที่พี่แอนแจ้งไว้หรือทาง
ค่ะ
Facebook หรือว่า Instagram นะครับที่แจ้งไว้กับ Petxi Limo
Petxi Limo
นะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่เพอรี่แล้วก็พี่แอนมากเลยนะครับขอบคุณมากครับที่สละเวลามาให้ความรู้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เป็นในเรื่องเกี่ยวกับการบริการสัตว์เลี้ยงนะครับต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบริการนะครับสำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านนะครับหรือใครที่ต้องการมองหาในเรื่องของรถโดยสารนะครับไปโรงพยาบาลนะครับเหตุฉุกเฉินรวมไปถึงนะครับไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อได้เลยกับ Petxi Limo ครับสำหรับวันนี้นะครับรายการก็หมดลงแล้วเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า แล้วติดตามดูนะครับว่ารายการ Pet Lover คนรักสัตว์เลี้ยงจะพาไปดูบริการอะไรสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ